ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังปังนะไอสัตว์ วันนี้กูอยู่ที่ค่ายอื่นเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ พี จี สัตว์เอ้ย ค่ายนี้ภาพสวยเหมือนกันไอสัตว์ ตารางการจ่ายมันขึ้นมาโชว์ข้างหน้าเลยพวกมึงศึกษากันเอาเอง เออ มา โอ้โหอลังการไอสัตว์แต่ภาพการ์ตูนฟุ้งฟิ้งเลยสัตว์เอ้ย ปรับ bet auto แม่งเลย bet ละห้าสิบนี่แหละกูรวยอ่ะ พกทุนมาพันหนึ่ง อยากเสียตังค์เว้ย ไอ้หน้าหี แต่ถ้าใครอยากรวยมึง add มาเลยที่ at แปดแปด YouTube นะพวกมึง โปรโมชั่นรออยู่ พวกมึงอ่ะ เมื่อไหร่จะ add มาไอ้หน้าหี add มาเลย at แปดแปด YouTube add ก่อนรวยก่อนไอ้สัตว์ เล่นแบบกูนี่กูของจริง ไม่แตกให้รู้ไปดิสัตว์ แต่ตอนนี้ยังเงียบอยู่เลยหน้าหี เมื่อไหร่จะมาไอ้สัตว์ มาแล้วห้าบาทไอ้เหี้ย สวยไหมล่ะเบ็ดห้าสิบมาห้าบาทไอ้เหี้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกูด้วยนะมึงเกมปังปัง กดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเหี้ย สิบบาท bet ห้าสิบ ให้ตายเถอะไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะ เมื่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมา โอ้ย ไม่มาไอสัตว์ ไอมีเหี้ยโผล่มาตกใจเลยสัตว์ มันมาช่วยอะไรวะ โอ้โห หนึ่งร้อยบาทขอบใจมากไอหมีเหี้ย กูเบ็ดไปตั้งเยอะไอสัตว์เฮ้ยหมาป่ามา เห่าหอนอยู่นั่นแหละเอาหุยหุย เฮ้ยนี่มันช่วยเยอะจังวะ บึ้ม บึ้มไหม บึ้มไอ้เหี้ยบิ๊กวินเลย ฟ้าแลบแป๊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 บเลยเหี้ย ขอบใจมากไอ้หมา ไอ้หมาพันสอง ไปต่อ เฮ้ยเงียบเว้ย พวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องกูด้วยนะมึงเกมปังปังอ่ะกูจะขอบคุณมากเลยสัตว์เอ้ย แล้วก็อย่าลืมมึง add มาที่ แอทแปดแปด YouTube นะพวกมึงถ้าอยากจะเล่นอยากจะรวยอ่ะ โปรโมชั่นเพียบเกมเยอะแยะมากมายกิจกรรมอีกโอ้โห add มาดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ แล้วก็เงียบ อ๋อย เฮ้ยเข้าเลยวะไอ้เหี้ย ง่วงนอนแล้วเนี่ย วายมา มันจะรอช่วยเรานี่ไง เออ ฟันมันเหี้ยวายสองตัว เกิดอะไรขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ไอ้หน้าหี respin ไป รีสวยๆให้กูนะไอ้สัตว์ ห้าสิบบาท สวยไหมล่ะมึงไอ้เหี้ย เฮ้ยวายมาเว้ย เฮ้ยเอาเว้ย อลังการเอา ทุบแม่งเลยทุบดิสัตว์วายสี่ตัวห้าตัว เออ อ่ะเรียบร้อยสัตว์ ภาพมันจะช้านิดนึงแต่แม่งให้เก้าร้อยห้าสิบแน่สัตว์ โอ้โห แค่นี้ก็ได้กำไรแล้วเฮีย respin อีก ถ้าเข้าอีกก็แจ่มเลยสัตว์มาเว้ย บึ้มไอสัตว์ big win แปดร้อยห้าสิบอืมมาว่ะ แต่กูว่ากูจะเลิกแล้วแหละไอ้เฮียกำไรแล้วอยู่มเฮียอะไรอ่ะ ใครอยากรวยมึง add มาเลย add ไปแปะ YouTube add มารวยก่อนนะมึง add ก่อนรวยก่อนไอ้เหี้ยกด subscribe กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งให้กูด้วย